ฝั่งแมวกันเลยเนาะ เมื่อกี้พักสักครู่หนึ่ง อันนี้เราจะมาต่อกับฝั่งหนูกันบ้างเลยดีกว่า โดยฝั่งหนูเนี่ยมันมีทั้งหมด สามสิบ กว่าตัวนะ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบ ตัว หนู สามสิบ ตัว ก็อาจจะลง ไม่พรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งเนาะ โอเค โดยการจัด tier หนูเหมือนแมวเป๊ะเลย S คือเก่ง A คือ S คือเก่งมาก A คือเก่งธรรมดา B คือเฉยๆ ส่วน C คือไม่หยิบมาเล่นเลย เนาะ เจอรี่ เจอรี่ผมให้มันเท่าไหร่ดี ผมให้มัน A แล้วกัน พอๆกับทอม เพราะว่า อ่า มันคล้ายๆกันเลยเนาะ ผมจะไม่อธิบายเยอะ คือค้อนถ้าตีพลาดก็พลาดไปเลย นกหวีดก็โซนได้ดี โอเค มันจะคล้ายๆทอมเลย ตัวนี้ผมจะไม่พูดอะไรเยอะ นักสืบเหรอ นักสืบผมหยิบมาเล่นเยอะ ผมให้มัน S เลย เป็นลูกรัก ตั้งแต่ผมโหลดมาเล่นแรกๆ ตอนปี สองห้าหกสี่ ผมจำได้ ผมซื้อตัวนี้มาเล่นตัวแรก โดยรวมผมชอบมันนะ มันดันชีตไวด้วย แล้วก็มันเก่งด้วย มันเก่ง มันดันชีตไว มัน หนีได้ เป็นตัวที่หนีได้เก่งด้วย เออ เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดละ ผมให้มัน S อันนี้เพื่อนส่ง อันนี้เพื่อนส่งให้มันนะ <coughs> ส่วนโรบินฮูดเจอรี่ก็ S เหมือนกัน เป็นตัวลูกรักที่ผมซื้อมาเล่นช่วง patch แรกๆ พร้อมกับ เอ่อ เจ้า เอ่อ เจอรี่นักสืบเลย ผมก็ชอบมันเหมือนกัน ชอบตรงที่มันเก่ง มันว่องไวด้วย อันนี้ผมให้ S เหมือนกันนะ ไม่ใช่ F นะ S นะ ผมจะเรียกว่า S เออ เอเลียน ใจเย็น อย่าเพิ่งเดือดดาลไปทุกคน ฉันไม่ได้มาเล่น ผมให้มัน S เพราะว่ามันหนี มันเป็นตัวที่หนีได้คล่องที่สุด เนาะ เพราะฉะนั้นผมให้มัน S ไปเลย ตัวถัดมาเป็นเจอรี่โจรสลัด ตัวนี้ก็พอๆกับสามตัวเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงมาเลย ซื้อมาเล่นแล้วเป็นตัวที่ผมติดใจมากที่สุดด้วย เนาะ ผมให้มัน S เหมือนกัน เพราะว่าถังระเบิดเนี่ยผมว่ามันมันเก่งนะ มันระเบิดเก้าอี้ได้ มันป่วนแมวได้ คือแบบ มันยั่วเพื่อนได้ดีที่สุดแล้วอะแบบ เอ้ย พังเก้าอี้ปุ๊บ แบบแมวจับหนูไปไหม พังเก้าอี้ปุ๊บ แมวแบบต้องมาเสียเวลาผูก แล้วก็สามารถโยนของช่วยเพื่อนได้ คือแบบเป็นตัวที่แบบถ้าเล่นดีๆมันเก่ง มันก็เก่งนะ ผมก็เลยให้มัน S เจลลี่ราชาผมให้มัน A พอแล้วกัน ผมไม่รู้สึกว่ามันเก่งเท่าไหร่ มันเป็นตัวช่วยที่ผมว่ามันก็เก่งแหละ แต่ว่า มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นไง คือมันเก่งแค่ภายนอก มันดูแบบเออภายนอกมันดูเก่งนะ แต่ว่าภายในคือแบบ มันหนีก็ไม่แบบไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่ ผมก็เลยให้มัน A แต่มันเป็นกระบี่เจอรี่ ตอนนี้โคตรไฮไลท์ B เป็นตัวธรรมดามาก แต่ผมชอบตรง skill ติดตัวกับ skill แอปเปิลนี่แหละ เพราะว่ามันทั้ง heal ตัวเองได้แล้วก็ฟื้นไวด้วย เป็นตัวที่ผมชอบตัวหนึ่งนะ แต่ผมให้มัน B เพราะว่ามันธรรมดาเกินไป ทัฟฟี่ ทัฟฟี่ผมให้ก้ำกึ่ง A ถึง S ผมให้มัน ผมให้มันประมาณ A แล้วกัน เนาะ ถามว่าทำไมให้ A คือ skill มันไม่ได้ไอ้นั่นเท่าไหร่แต่ผมว่าไอ้ skill ที่ดีสุดอะ อาร์ พี จี เว้ย ทำลายเกาะแมวได้ทีเดียวสองชั้น ไอ้กระดักระเบิดอะมันได้แค่โซน แต่เนี่ยมันทำลายได้เลยเว้ย ผมถือว่าผมให้ A ก็ถือว่าดีแล้วนะ เจอรี่คาวบอย อืม ตัวนี้ว่าไงดี ตัวนี้ผมก็น่าจะให้มัน A ดีไหม หรือผมจะให้มัน S ดี ผมหยิบมาเล่นบ่อยอยู่นะ โคตรลูกรัก คือถ้าเล่นจังหวะดีๆ มันก็เก่งนะ ผมให้มัน A แล้วกัน คือถ้าเล่นเจอรี่คาวบอยดีผมแนะนำว่าอัพ passive น่าจะโอเคกว่า passive กีตาร์แล้วก็ค่อยกระบองเพชรที่หลังเนี่ย หรือถ้าเจอแมวขาวนี่ ผมว่าอัพกระบองเพชรกับกีตาร์อย่างเดียวก็โอเคนะ เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเค ผมให้ A เลย เนาะ ผมไม่มีเทคนิคอะไรทำเอ่อเจอรี่คาวบอยนะ มันอยู่ที่สัญชาตญาณตัวเองเท่านั้น มันอยู่ที่สัญชาตญาณตัวสัญชาตญาณตัวผมเองเท่านั้นนะ ต่อไปเจ้าหนูปีศาจ ตัวนี้เอา C ไปเลยไม่ต้องพูดถึงนะ ผมเล่นไม่เป็น เนาะ ตัวนี้ผมเล่นไม่เป็น ซิดนีย์ผมให้ B แล้วกัน มันตัวที่เก่งนะ มัน มันฮิวเพื่อนได้ มันไอ้นู่นได้ มันทำได้หลายอย่าง เสียอย่างเดียวคือมันดันชีตไม่ได้นั่นแหละ มันดันได้ช้า แต่ผมให้มัน A ก็ถือว่าโอเคแล้วกัน เจอรี่นางฟ้าเหรอ ผมให้มัน B เหมือนตัวซิดนีย์เลยเนาะ เพราะว่าเราต้องจังหวะชุบอะมันต้องชุบดีๆ เนาะ เพราะฉะนั้นผมไม่มีอะไรมากหรอกตัวนี้ ก็ไม่ค่อยหยิบมาเล่นเท่าไหร่หรอก แต่ผมให้มัน B แล้วกัน มันก็เก่ง ทัฟฟี่นางฟ้า C เล่นไม่เป็นเลยคำพูดเดียว <laughs> เนาะ คำพูดเดียวเลย เล่นไม่เป็น ลุงเพชร ลุงเพชรผมอยากจะให้ C เหมือนกันนะ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นเหมือนกัน ลิลลี่ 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 ผมให้ S นะ มันเก่งดี ลิลลี่ผมให้ S นะ มันเก่งอยู่ เพราะว่ามันสามารถกันแมวได้ สามารถ เอ่อ หนีได้ ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นตัวจุดที่แบบว่ามันแก้คูเปอร์ได้ดีเหมือนกันนะ ไอตัวลิลลี่อ่ะ แบบคูเปอร์มันจะสามารถ warp ไปได้แค่กลาง map เท่านั้นใช่ไหม ลิลลี่คือ warp ไปข้างหน้าแล้วแบบมันจะคล้ายๆตัวน้ำหอมในไอเดนอ่ะ ก็คือดีเหมือนกัน แมรี่เล่นไม่เป็นอ่ะ ผมให้ C แล้วกัน <laughs> เนาะ คือให้ C ที่แบบว่าแบบเอ้ย ไม่ได้เอาเปรียบนะ เล่นไม่เป็น แต่ผมไม่รู้ว่ามันเก่งหรือมันไม่เก่งไง ผมเล่นไม่เป็น ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็เล่นไม่เป็นอ่ะ ผมให้ C แล้วกันนะ อย่ามาว่าผมนะ ผมเล่นไม่เป็น แต่ถ้าคะแนนความน่ารักเนี่ย หลายคนน่าจะให้ S รวมถึงผมด้วย มัส จะเรียกว่ามัสเซิลเฉยเลย <laughs> มันกินใช่ไหม มันชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ ผมจำชื่อมันมันไม่ได้ละมันชื่ออะไร ตัวนี้ผมก็ให้มัน C ผมเล่นไม่เป็นเหมือนกัน ตัวนักข่าวอะผมให้มัน A เป็นตัวที่โกงมาก ใครใครถ้าใครไม่รู้นะ อันเนี้ยผมบอกเลยโกงจริง แล้วทุกคนถามว่าเอ๊ะทำไมพี่ใส่แลกเลือดกับใส่ตัวเกราะป้องกัน ผมจะบอกให้เว้ยทำไมผมใส่เซตอย่างเงี้ย คือผมได้ลองเทคนิคหนึ่งกับบอทมา ซึ่งเป็นเทคนิคที่เรียกได้ว่า มันเป็น จุดบั๊กที่ผมว่าตัวเนี้ยน่าจะโดน nerf แน่นอนในอนาคตนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเคยเล่นเจออย่างนี้หรือเปล่า คือถ้าเกิดเรากด skill กล้องอ่ะ มันจะเป็น skill ถ่ายรูปใช่ไหม แล้วเราเนี่ย อืมเขาเรียกว่ายังไง เขาเรียกว่า เอ่อ ยังไงนะ พอเรากด skill กล้องอีกทีอ่ะ มันจะกลับมาหนูปีศาจใช่ไหม แต่แค่นั้นไม่ใช่ คือถ้าเกิดเราช่วยเพื่อนตอนแรกเลือดอ่ะ แล้วเรากดถ่ายย้อนกลับอ่ะ เลือดมิโกะมันกลับไปเต็มเหมือนเดิมเลยนะเว้ย ผมเลยให้มัน A <laughs> เป็นตัวที่ผมลองแล้ว ทั้งใน rank แล้วก็ในใน rank ตอนเล่นกับเพื่อนมั้งตอนนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เป็นตัวที่โกงอยู่นะ กระบี่ทัฟฟี่เหรอ ผมเล่นไม่เป็นผมให้มัน C เหมือนเดิมเลย แต่หลายคนบอกว่าให้มัน S นะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมเล่นมันไม่เป็นผมให้ C ปีศาจทัฟฟี่เหรอ ผมก็ให้มัน C เหมือนกัน ผมเล่นมันไม่เป็น คือ tier C เนี่ยผมไม่ได้บอกว่ามันกากนะ tier C หมายถึงผมเล่นไม่เป็นเอง <laughs> นะ ย้ำอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ผมก็ให้ C ผมเล่นไม่เป็น นาโปลีผมให้ B นะ นับมันชื่อนาโปลีใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะผมชอบเรียกชื่อมันแบบ ฮาๆอยู่ หนูนาโปลี เออ ผมให้มัน B เพราะว่ามันเป็นตัวที่ธรรมดาเกินไป ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่โซนได้นะ ช่วยเพื่อนได้ดีอยู่ เพื่อนเชิญมาบ่อยเหลือเกิน มันเป็นตัวที่โอเคนะ ผมก็ให้มัน B ไปแล้วกัน ทัฟฟี่ปี เอ๊ะ ไม่ใช่ทัฟฟี่ปีศาจ ทัฟฟี่อะไรวะ ทัฟฟี่นักสืบ คำพูดเดียวเลยเล่นไม่เป็น tier C ไป ทัฟฟี่โรบินฮูดเหรอ ผมให้ B แล้วกัน มันเพิ่มเลือดได้เนาะ มันเก่งดี มันเก่งดี แต่ว่ามันก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะ คือ ปลูกพลาดชีวิตเปลี่ยน เด้งพลาดก็ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันเลยตัวนี้เนาะ มัสเซิลหลายคนบอกให้ S ผมก็เห็นด้วยว่าผมจะให้ S นะ แต่ผมจะให้มัน C เพราะผมเล่นมันไม่เป็นเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งมันเติมด้วย ผมก็เล่นไม่เป็นเพราะมันเติมเนี่ยแหละ นักดนตรีเจอรี่เหรอ นักดนตรีเจอรี่ผมให้มัน B ผมเคยเล่นอยู่ ไม่ไม่โหดเท่าไหร่ ถ้าจะเลือกเล่นผมว่าเล่นเจอรี่โจรสลัดดีกว่า เพราะว่าเจอรี่โจรสลัดมันเก่งกว่า เอาตรงๆเลยคือเจอรี่โจรสลัดมันดีกว่าตรงที่แบบเออมันพังเก้าอี้ได้แบบง่ายกว่า แต่ว่าข้อเสียคือแมวอ่ะ ถ้าเกิดแมวมันไม่ได้จับหนูอ่ะ มันก็จะซวย แต่ตอนนี้มันพังได้เลยไง แต่ว่าข้อเสียคือมันจังหวะมันไม่มี ผมให้มัน B แล้วกัน นิบเบิลนะ จริงผมก็เคยเล่นมันอยู่นะ ผมให้มัน B แล้วกัน ไม่ได้มี skill อะไรที่เก่งเท่าไหร่เนาะ มันก็แค่กระโดดได้เฉยๆอะ เอา B ไปแล้วกัน โดโด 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 เอาไงดี โดโด โดโด ผมก็เล่นมันไม่เป็นซะด้วย เล่นไม่เป็นไม่พอ เงินผมก็ไม่พอด้วย <laughs> จริงๆผมก็เลิกเล่นเกมนี้ไปแล้วแหละ โดโดผมให้มัน B ก็ได้เนาะ เนื่องจากผมชอบ skill ไฟฟ้ามันนะ <laughs> ช็อตแมวสนุกดี <laughs> โดยเฉพาะช็อตคูเปอร์เนี่ยโคตรสนุกเลย <laughs> ไม่ใช่แล้วนั้น คือผมชอบผม ผมว่ามันก็เดินที่เก่งนะ แต่ว่าผมให้ tier B เพราะว่ามันถ้า passive มันมาก็ไม่ได้เรื่องแล้วอะ เอ้ยไม่ใช่ passive ดิ ถ้าเป็น skill ไหนอะที่มันเป็นแบตเตอรี่ขึ้นอะมันก็ไม่ได้เรื่องแล้ว ผมบอกเลย แฟรี่เหรอ แฟรี่ แฟรี่ ผมให้มัน C แล้วกัน เอ้ยไม่ C สิ ผมให้มัน B ว่ะ ผมเล่นมันไม่เป็นหรอก <laughs> แต่ที่ให้มัน B คือ ผมไม่มีขนนกที่จะซื้อมันมาเล่นเพื่อฝึก ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมให้มัน B ไปก่อน <laughs> เนาะ ผมให้มัน B ไปก่อนเนาะ อย่ามาด่าผมนะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเคยเล่นแล้วแหละ แต่ว่าผมเล่นมันไม่เป็น มันก็เก่งนะ แต่ผมให้มัน B พอ ไอตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ ตัวนี้ผมให้มันมัน C แล้วกัน ผมเล่นมันไม่เป็น เคยลองเล่นอยู่ ผมเล่นมันไม่เป็นจริง ผมให้มัน C ไว้ก่อนแล้วกันนะ เนาะ โอเค ผมให้มัน C ใครจะมาด่าผมไหมเนี่ย <laughs> เออ ผมเล่นมันไม่เป็นจริงๆ คือเคยหยิบมาเล่นอยู่อ่ะ มัน มันเล่นไม่เป็น เนาะ โอเค งั้นงั้นก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ กับการจัด tier แมวกับหนู เพียงเท่านี้ ต้องใส่ปิดเหมือนกันละ โอเค ถ้างั้นก็ ถ้าเกิดใครแวะมาดูก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ ตอนแรกมีห้าคน แต่ไม่รู้ว่ามีบุคคลที่หกมาจากไหนก็ไม่รู้นะ มันไม่แจ้งเตือนชื่อ ก็ยังไงใครเป็นบุคคลที่หกที่มากดติดตามก็ ฝากแจ้งชื่อหน่อยนะ เนาะ ถ้างั้นวันนี้ก็ไปก่อนนะครับทุกคน อืม เดี๋ยวเกมต่อไปอาจจะเป็นเกมที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้ นะครับ